สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ กะมื้อนี้จังพี่น้องได้ยินข่าวนะครับวันนี้ ผู้จัดนะครับก็ขอยกเลิกไป นะครับเนื่องด้วยพายุเข้าเมื่อกี้ผมก็พักอยู่ใกล้ๆงานแหละออกมากับฝนก็ตกอีหลีนะครับ กะมื้ออื่นนะครับ ไปพ้อกันอยู่สวนน้ำดีดีปาร์คนะครับวันที่ แปดนะครับ วันนี้เขาไปหาของกินให้ทีมงานให้เขาไปพี่น้องครับ แรงปาร์ตี้น้อยๆ
โอ้กุ้งตัวตัวใหญ่
นะ
กุ้งแม่คือตัวใหญ่
แต่มันเป็นก็มักบ่มักกินตัวใหญ่ก็ดอกตัวใหญ่มันหลุมหลง
แต่มันบ่สด เอาปลา ต้มปลาบ่ล่ะ
อะไร
ต้มปลาบ่ล่ะ
เดี๋ยว มันไม่รู้จัก
โอ้
อันนี้อยู่ที่แมคโครสระบุรี
อาหารสดน่าจะอยู่ฝั่งพู้น
ดูกันว่าเราจะได้อะไร นี่เลย ครับเริ่ม ครับ เออดี ครับครับ
อุ้ยเอานี่แหละไปต้มเนี่ย
เออนี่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 
ต้ม แซ่บเลย
เมนูต้มแล้วก็เมนูย่าง
บ่ต้องได้หั่นยากพอดีเลยเนี่ย
เมนเมนเมนอันนี้กรุบกรับกรุบกรับเลย ห้าสิบโลพอปะ
โอ้ย สองโลนี่ก็เหลือแล้ว ถ้าจะย่างนำก็ต้มสองโลก็หลายแล้ว
เอาเลยตัก เออ
เอา
เบิ่ง เนื้อตักอันนี้บ่
ก็ได้ คือบ่คีบเลือกเอาที่ติดหนัง
หืม
คือบ่คีบอันที่มันติดหนัง
เอาสิ
โอ๊ย <laughs> มันจะตกนะ
ใครเอ่ย
ระวังตกนะ อุ๊ยอุ๊ยไม่เอาลูก เปื้อน ไม่เอา มันเปื้อน <laughs> จุทาแป้ง <laughs>
พี่น้องอีกคิวเนาะ วันนั้นมาลดความอ้วน ขีดติดหนังมานะ
เอามันค่อยแซ่บเนาะ
สะดวกไรพี่น้องทุกมือนี้ครับ
เอาถุงสวมมือบ่ เอาถุงมือบ่เดี๋ยวให้
เอา นี่อยู่นี่ไว้เลยครับพี่น้องของเด็ก ต้องอย่างน้อยๆหลายๆเมนู ไปไป
อีกน้อยนึง เอาอีก
แม่บีซื้อกับข้าวทุกมื้อแม่บีกะถือด้วยครับพี่น้อง เฮ็ดงานเมียๆเห็นลูกน้องมันกินโอ้ยเมนูแซ่บๆกัน
ยังไม่พอเลย
อันนี้ต้ม
อีกบ่
ปกติ ใส่ไงเนาะเห็นแต่เพิ่นเอาไปเฮ็ดพะโล้ พอเอาไปล้อมย่างเบิ่งแล้วข้างในมันเป็นแบบฉ่ำๆกลายเป็นว่ามักเลย ไม่แพงแต่ว่า อร่อยด้วย ลองเบิ่งครับ ไส้ใหญ่ๆมันจะมีความมันความหนึบเวลาย่างนี่กรอบนอกนุ่มในคุณเดียวดีก็ใส่อ่อนอีก นี่
ใส่อ่อนมัน มันต้องลวกก่อนว่ายามนั้นแล้วมันบ่กรอบ
แต่ว่ามันเหนียวๆเนาะ
แม่นมันเหนียว เบิ่งหางสดๆเลย ปกติเราซื้อแต่แช่แข็งเดะ
อืม
อันนี้มีสดๆเลย
จะมีความมันๆ
แมคโครสวัสดีค่ะ ที ซี สาม เอ็ก สาม เอ็ก ค่ะ ที ซี สาม เอ็ก สาม เอ็ก ค่ะ แมคโครขอบคุณค่ะ
ต้องมีไส้ ใหญ่โพด มื้ออื่นครับอย่าลืมครับสวนน้ำดีดีปาร์คนะครับไปให้กำลังใจกันหลายๆโดนๆได้มาเที่ยวครับเดี๋ยวก่อนเขาก็ยกเลิกไป เลี้ยวครับ เดี๋ยวนี้ภาวนาให้ได้เลย พอไหม พอยังละหน่อย
เอาลิ้นแหน่
เวลาเขาเฮ็ด กินบ่เบิดแล้วก็ถนอมอาหารไว้ ตื่นเช้าขึ้นแล้วก็เฮ็ดกินมื้อหลังพร้อมเด้
เฮ็ดตอนเช้า
คือไปนี่ผมมีเหลือผมมีทิ้ง ครับแล้วก็ได้น้ำเบิ่มครับพ่อครัวประจำวง พ่อครัวประจำทีมงาน อภิมหาสามสาว เออ
เอาลิ้น บ่
เอาม่ามอยู่เด็ก
บ่เห็น
แล้วก็มีม่าม
บ่เห็น
อันนี้หมดแล้ว เย้ แก้วหน้าจอไป
โอ๊ย
เป็นนี่ ไม่ได้มากเนี่ย
เอามันบ่มี แต่ตับเหรอ กับปอด
โอ้โหปวดปะเนี่ย
เอา
แรงดี
อันนี้เอาบ่จี้เอาบ่จี้อะ
โอ้ยไม่เอา
ซี่โครง เอาไปเฮ็ดหยัง
เก็บหน้าจอเนี่ย
โอ
ไก่โพด้
ได้
บ่
แม่น มันมีเนื้อบ่เนี่ย
นี่บ่ จะแพงบ่
อืม
แซ่บอยู่ดิ เนาะ
อืม
แล้วจังได๋ใส่ถุงได้
หรือสิเอาเนื้อ
เดี๋ยวพากันมาเมียนแล้ว เดี๋ยวเอาถุงก่อนนะ เอาสี่ให้หน่อย เมนูกะทิประมาณนี้นะครับ ไปฮอดคุณ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกไหมคลิปนี้ฝากพี่น้องคนนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับอย่าลืมนะครับใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับหนังองค์หญิงทักหาพ่อโจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ